อาจารย์ผมจะปวดหัว
อ๋ออันนั้นไม่เป็นใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดไม่เป็นครับแต่
เออ
ถ้าหวานไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาแต่ความเข้มของกาแฟปัญหาคราวเนี้ยอยากจะถามขอถามโยมเรื่องหนึ่งนะ
อ๋อ
เวลามีอะไรมากระทบเนี่ยโยมเคยใคร่ครวญมันตามหลังไหม
คิดตามหลังคิดค่ะพระอาจารย์
อืม คิดเป็นใช่ไหม
ค่ะ
เช่นเรื่องกาแฟนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคโอเค
แต่ก็ยิ้มให้เขาคือกับเก็บมาคิดของตัวเองแต่จะไม่ได้ไปใส่อารมณ์กับ
อืมอืม
คนอื่นเงี้ยค่ะ
ไอตอนที่ยิ้มอ่ะแล้วอะไรนะอะอะไรมาใส่ตัวเองนะเมื่อกี้เนี่ย
ก็คือเก็บมาคิดกับตัวเองหงุดหงิดในใจตัวเองอะค่ะพระอาจารย์
อ๋อกับ อืม แล้ว เมตตามันเกิดขึ้นได้ไหมตอนนั้น
ไม่ได้แล้วมันเกิดโทสะก่อน
มัน
คือ
นอกจากจะไปรู้จักโทสะกับเขาว่า
อ่าอ่า
มันเกิดจากเหตุอะไรที่เมื่อกี้ถามไปแล้ว
อืม
เกิดที่เราสั่งกาแฟเข้าไปแล้วคนมาตัดหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราไม่ต้องการหวานนะเขาใส่มาหวาน
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้สเปคเท่าที่เราสั่ง
อืมอืม
ค่ะ
เนี่ย ก็เรียกว่ามันไม่ได้ตามที่เราต้องการ
ไม่ได้
ค่ะ
มันก็เลยผิดหวัง
ดั่งใจ
ใช่ค่ะ
หงุดหงิด ฟุ้งซ่านรำคาญนะคิดนึกปรุงแต่ง
เป็นโทสะ
เนี่ ยตัวนี้คือโทสะนะหงุดหงิดตัวนี้คือโทสะ
อ่า
แต่ยังดีว่าโทสะเนี่ยมันมีปกติคือเวลามันเกิดอ่ะ มันเผาบ้านตัวเอง จิตใจมันจะเล่าร้อนเดือดร้อน
ค่ะ
แต่ถ้ามันเผาบ้านตัวเองมากมันไหม้ไปบ้านคนอื่นได้อีกนะ เผาบ้านคนอื่นอีกนะ
ค่ะ
ไหม้ออกมาทางกายบ้างทางวาจาบ้าง แต่อันนี้ของโยมยังแค่มันเผาที่ใจ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้ไปเผาบ้านคนอื่น นะเนี่ยลักษณะของโทสะนะ แต่ว่า สติปัฏฐานช่วยได้นะ เดี๋ยวจะอ้างหลักฐานในสติปัฏฐานนั้นบอกว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง แปลว่ามีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะกำจัดอภิชาและโทมนัสจะได้ในโลก อภิชาก็โลภะนะโทมนัสก็โทสะที่โยมประสบมาแล้วนั่นแหละ แต่สติปัฏฐานเนี่ยช่วยได้ นะท่านเอมีประสบการณ์ไหม
มีครับอาจารย์ผม
เล่าเลย
เป็นประสบการณ์ตรงเลยครับเกี่ยวกับเรื่องลูกชาย
อ้าว
ตอนที่ตอนนั้นอาตมารักษาแล้วนะเลิกกินยาทั้งหมดแล้วปกติแล้วแต่ลูกชายเนี่ยยังติดนิสัยอารมณ์เป็นคนขี้โมโหอยู่ มีอยู่วันหนึ่งขับรถไปส่งเขาที่โยเซฟ แล้วก็เขาจะต้องตัดผมก่อนเข้าโรงเรียน ปรากฏว่ามัน6 โมงเย็นแล้วยังหาร้านตัดผมไม่ได้เลยก็เลยโทรไปหาเพื่อนน่ะที่เป็นรุ่นน้องมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะบอกข้างบ้านให้ว่าจะมีเด็กมาแล้วพอไปถึงมันทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะเขาก็ยังไม่ได้ตัด เขาก็โมโหโยมรู้ไหมลูกชายเนี่ยนั่งอยู่ในรถนะเรียนม.1ตะโกนใส่หน้าอาตมาเนี่ย ตะโกนเลยนะ แล้วก็ ตีพ่อนะแล้วข่วน อาตมาเห็นเขาเนี่ยนะ เหมือนเห็นคนที่โมโหแบบมันเหมือนไฟอ่ะ ไฟที่กำลังลุกไหม้อ่ะ มันไม่ใช่ไหม้แต่ตัวเขาอย่างเดียวนะตอนนั้นอาตมาอยู่ใกล้เขามีความรู้สึกว่ามันจะไหม้แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้อ่ะ โทสะนะมันหูแบบมันลุกตอนนั้นนะเห็นเลยนะความที่เรานิ่งแล้วไงทุกอย่างเรานิ่งหมดแล้วอ่ะเราก็หันไปเห็น แล้วก็จำคำพูดที่หมอพูดได้ว่า เขามีพฤติกรรมยังไงอ่ะเขาเลียนแบบเรา พอคิดแบบนี้ปุ๊บนะเมตตามันเกิดไงมันเกิดก็เลยจับมือลูกอ่ะจับนะ แล้วก็กอดเขานะแล้วก็บอกเขาว่าไม่ต้องกลัวนะ โจ้จะได้ตัดผมก่อนไปโรงเรียนก่อนถึงหอพักแน่นอนพ่อให้สัญญา แล้วเขาก็ค่อยๆอารมณ์ค่อยๆเย็นนะ มีความรู้สึกว่าไอ้ไฟเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปเลยนะบรรยากาศในรถเปลี่ยนไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าไฟคือโทสะ ขนาดเราเนี่ยนะเป็นอีกคนหนึ่งนะแล้วอยู่ใกล้เนี่ยยังรับรู้ซึ่งอารมณ์ของเด็กม.1 ได้อะ รับรู้ได้มันรุนแรงมากโยมก็รู้ใช่ไหมมีลูกวัยประมาณเนี้ยมันจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างเงี้ยเด็กอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นแบบนั้นอ่ะแต่อาตมาใจเย็นไง เพราะว่าทุกอย่างมันถูกเปลี่ยนมาแล้วว่าเป็นคนใจเย็นถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาตมาจะใช้วิธีแก้โทสะแบบนี้ยังไงรู้ไหม แกตะโกนใช่ไหม ฉันตะโกนได้ดังกว่า ใช่อาตมาเป็นคนแบบนั้น เป็นคนแบบนั้นเลยแล้วก็พอลูกเงียบอ่ะก็จะบอกกับเขาว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะพ่อทำได้ดีกว่านะ แต่มันเป็นการสอนที่ผิดนะ มันจะทำให้เด็กมีความรู้สึกว่าพฤติกรรมพวกนี้
ค่ะ
เขาจะเอาไปใช้กับเพื่อนถ้าเพื่อนตะโกนใส่เขาอ่ะถ้าเขาอยากจะทำให้เพื่อนเงียบเหมือนอย่างที่พ่อทำอ่ะเขาจะตะโกนใส่เพื่อน อาตมาถึงบอกไงว่าต้องคุยกับเขาให้เหตุผลขอความร่วมมืออันเนี้ยไฟคือโทสะ
ค่ะ
เห็นชัดมากนี่ผ่านมาหลายปีนะลูกชายอายุ22เรียนมหาลัยแล้วนะอาตมายังไม่ลืมความรู้สึกตอนนั้นน่ะความรู้สึกที่เห็นไฟอ่ะที่มันพร้อมที่จะเผาไหม้มันไม่ได้เผาไหม้แต่ตัวเขานะ มันเผาไหม้แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้อ่ะมันเผาหมดเลย
ค่ะ
เขาพร้อมที่จะโวยวายทุกคนน่ะในรถถ้ามีในรถอยู่4คนน่ะทุกคนจะถูกเผาหมด แต่โทสะนั้นน่ะมันระงับได้นะ
ค่ะ
ด้วยเมตตา อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นกับโยมอ่ะตอนที่มีคนมาแซงคิวใช่ไหมก็ให้เราคิดซะว่าเขาอาจจะมีธุระก็ได้ เขาก็เลยมาแซงคิวอย่าไปคิดว่าไอ้นี่เป็นคนไร้มารยาทนะถ้าคิดแบบนั้นน่ะเมตตามเกิดขึ้นไม่ได้แต่โทสะมันจะเจริญ
ค่ะ ค่ะ
นี่ไงกูว่าแล้ว <laughs> นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีธุระเขาต้องรีบไปหรือไม่เขาก็ปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำ แล้วเขาไม่รู้จักใครเขาก็เลยแทรกเข้าไป ตรงเนี้ยจิตเนี่ยมันจะถูกวางเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะมีเมตตา
ค่ะ
ส่วนคนขายที่เขาชงกาแฟมาผิดเนี่ย บางทีวันหนึ่งเขาชงหลายแก้วนะ
ค่ะ
มันมีพลาดกันได้ฮะเราก็ถ้าเราคิดแบบนี้นะ ไฟคือโทสะเนี่ยมันจะไม่เผาเรา แล้วก็มันจะไม่ไปเผาคนอื่นด้วยเมตตามันจะเกิด ฝึกตัวนี้ไว้เยอะๆแล้วขับรถมามันจะไม่คิดเรื่องนั้น
ค่ะ
เพราะมันถือว่ามันจบไปแล้ว
เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ ไม่จริงให้ฟังเขาเล่ามาอีกทีนะ
ครับ
คือ หลวงพ่อท่านอยากจะฉันกาแฟ ก็บอกให้ลูกศิษย์ก้นกุฏิอะไร ให้หนูไปชงกาแฟให้หลวงพ่อหน่อย ลูกศิษย์มันถามหลวงพ่อคอหวานหรือคอจืด หลวงพ่อบอกคอหวาน หลวงไปชงกาแฟมาให้ หลวงพ่อครับเสร็จแล้วครับ กาแฟสำหรับคนคอหวาน หลวงพ่อก็ซดเข้าไปพืชหนึ่ง เอ้ยทำไมมันขมอย่างนี้ล่ะวะ เอ้าก็หลวงพ่อบอกคอหวานเนี่ยผมก็เลยไม่ใส่น้ำตาล <laughs> เนี่ย
จริงเลยครับอาจารย์
เรื่องนี้เขาเล่าให้ฟังมาอีกที
อ๋อคอหวานน้ำตาลไม่ต้องใส่
<laughs> นะมันเป็นการคล้ายๆกับเข้าใจคนละเรื่องกันนะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจว่าคอหวานก็ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหม ไอ้ลูกศิษย์ก้นกุฏิมันหลวงพ่อคอหวานอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล <laughs> พอซดเข้าไปอึกแรกก็โอ๊ยทำไมมันขมจังหลวงพ่อบอกผมถามแล้วหลวงพ่อคอจืดแล้วคอหวานไง พ่อบอกคอหวานเนี่ยผมก็ไม่ใส่น้ำตาลไง
อาจารย์ครับอย่างนี้ต้องย้ายให้ไปอยู่กุฏิอื่นครับ
<laughs> อันนี้ก็จบไปเรื่อง ที่ว่าคอจืดคอหวานเนี่ยนะ
ครับ
เรื่องกาแฟ
ครับ